สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโจเกษตรชาวเรานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูเรื่องการตัดแต่งกิ่งนะครับอย่างที่เห็นก็จะมีการตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะครับแปลงนี้จะเป็นองุ่นลักษณะเป็นค้างวายนะครับแล้วก็จัดกิ่งแบบดาวกระจายเอาว่ามั่วๆแล้วกันนะตรงนี้เดี๋ยวไปดูกันหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งแล้วเนี่ยส่วนตัวก็อยากให้เรามีการเอาว่าใครที่ยังเป็นมือใหม่แล้วกันยังไม่ชำนาญเท่าไหร่แต่ส่วนตัวก็ยังนับวันอยู่นะ ก็ให้นับวันว่าการแตกตาเนี่ยอย่างเงี้ยที่เป็นจากเดิมเนี่ยเขายังไม่แตกตาเนี่ยจะเป็นลักษณะคือจะเป็น ตาก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับจะเล็กๆอย่างนี้ คุยอย่างเงี้ยอย่างนี้หรืออย่างนี้ก็ได้เห็นไหมครับ หรืออย่างเงี้ยจะชัดเจนมากเห็นไหมอย่างเงี้ยนี่คือยังไม่แตกตาเห็นไหมครับ แต่แต่ละฤดูกาลเนี่ยการแตกตาเนี่ยจะไม่เสมอไม่พร้อมกันนะครับ พอมันเริ่มพัฒนาการหลังจากตัดแต่งกิ่งประมาณสัก หกเจ็ด วันเนี่ยตุ่มตาจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับจะมีเป็นขุยสีน้ำตาลอ่อนอย่างนี้เห็นไหมครับแบบนี้นะ แล้วก็พัฒนามาเป็นประมาณนี้อย่างนี้ นะครับ อันนี้ก็ใช่เริ่มพัฒนาเห็นไหมครับแบบนี้ใช่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้อยากให้ แต่ละท่านที่มีโอกาสได้ ปลูกองุ่นหรือชอบปลูกองุ่นเนี่ย ควรจะต้องจดบันทึกซึ่งเมื่อก่อนผมก็ทำจดบันทึกทีนี้เราไปดูว่า <coughs> หลังจากเราตัดแต่งกิ่งละ ข้อควรระวังหลังจากนี้มีอะไรบ้างก็หลังจากที่องุ่นเราเริ่มแตกตามาเป็นลักษณะเป็นเม็ดข้าวโพดอย่างเงี้ยครับเห็นไหมเป็นสีน้ำตาลแบบเงี้ยขุยๆแบบนี้แหละ สิ่งที่เราจะต้องระวัง มากๆเลยก็คือเรื่องของเพลี้ยไฟครับแล้วก็กลุ่มไร ก็ <coughs> เราควรจะต้องพ่นป้องกันเนาะ ก <coughs> ลุ่มสารที่ผมจะใช้พ่นในแปลงที่ผมทำอยู่อย่างเช่นแปลงนี้เนี่ยก็จะมีกลุ่มที่เป็น หลังเถาทั่วๆไปก็จะมี เช่นที่ผมใช้ก็จะเป็นพวกกลุ่มอะซิทามิพิดนะครับอันนี้จะเป็นกลุ่มเพลี้ยไฟบ้างแล้วก็มีอีมาแมกตินก็ได้ครับ แล้วก็คอฟีนาเพอร์ก็ได้นะครับแล้วก็กลุ่มที่เป็น กำจัดไรผมก็จะเน้นไปทางกลุ่มพวกไพริดาเบนหรืออะมิทาสก็ได้นะครับก็ก็เราก็จะพ่น ทั้งหมดก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมีการพ่นพวกกลุ่มเชื้อราเข้าไป กำจัดเชื้อราในในลักษณะของเถานะพอเวลาหมดฝนเสร็จเนี่ยโอกาสที่เขาจะเกิดเชื้อราในท่อน้ำเลี้ยงมี กลุ่มนี้ตัวที่ผมจะแนะนำจะเป็นกลุ่มพวกสารไดฟีโนโคโนโซก็ได้ครับหรือบวกกับอะซอกซิโตบินก็ได้นะก็จะช่วยได้นะ ส่วนอื่นๆก็ ถ้าใครสะดวกที่จะพ่นกลุ่มสาร copper เคลือบได้ก็พ่นได้เพราะตัวนี้ตาก็ยังไม่ได้ไม่ได้แตกออกมาเนี่ยเราก็พ่นได้นะครับแมนโกเซปก็พ่นได้สารพีโพเนปก็พ่นได้พ่นได้หมดนะครับเพียงแต่ว่าเวลาที่เขาแตกตามาแล้วก็อย่าไปใช้สารที่มี ผลกระทบกับกลุ่มดอกนะเพราะองุ่นเป็นพืชที่ค่อนข้างจะบอบบางอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะนี่คือการพ่น กลุ่มที่เราจะต้องพ่นป้องกันนะครับทีนี้ <coughs> การพ่นป้องกันเนี่ยหลายๆคนเป็นข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือ จากที่ที่ผมมีโอกาสได้สอนแล้วก็พูดคุยเนี่ยแต่ละท่านจะอิงไปที่เรื่องของวันมากกว่าซึ่งผมมองว่ามีถูกแต่ไม่ทั้งหมดแต่ว่าวิธีที่ผมอยากแนะนำก็คือว่าเอาจากประสบการณ์หน้างานนะผมว่าเราอิงจากหน้างานเป็นตัวตั้งดีที่สุดหมายความว่าองุ่นเราตอนเนี้ยเราอยู่สถานการณ์อยู่ตอนเนี้ยคืออย่างเงี้ยเป็นตาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเป็นตุ่มตาอย่างเงี้ยขึ้นมา บางท่านพ่นยาห้าวันครั้งเจ็ดวันครั้งแต่เพี้ยไฟมาทุกวัน นะครับมามากมาน้อยไม่รู้แต่มายังไงก็มาดังนั้นเราจะใช้หลักเกณฑ์ว่าพ่น ห้าวันเจ็ดวันสิบวันอันเนี้ยส่วนตัวมองว่ามันอาจจะไม่ทันเหตุการณ์นะครับคือเวลาเข้ามาเข้ามาเป็นกองทัพดังนั้นเนี่ยเวลาเราพ่นนะต้องระวังเรื่องจุดนี้นะครับดังนั้นก็เริ่มจากที่ทางใบที่ผม ได้อธิบายไปเนาะลองไปปรับใช้ดูนะครับผมว่าจะช่วยแต่ละท่านที่ทำองุ่นมือใหม่ๆได้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องบันทึกวันครับเพราะอย่างน้อยคือเราได้รู้ว่าฤดูกาลนี้อย่างผมตัดแต่งกิ่งของเดือน ตุลาคมเนี่ย ยอดองุ่นผมเนี่ยหรือตาองุ่นเนี่ยกี่วันเขาจะแตกออกมานะครับเพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานของส่วนตัวเราเองนะครับก็เป็นข้อมูลที่ ผมจะทำแล้วคลิปแล้วก็ให้พวก ในกลุ่มที่เราปลูกองุ่นเนี่ยได้ได้ลองศึกษาดูแล้วก็ไปปรับใช้ดูนะครับ
ก่อนจากการสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับหรือท่านที่ทำองุ่นนะครับเอาสาระดีๆแบบนี้หรือได้รับข้อมูลแบบดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะกดไปที่เพจเกษตรชาวเราหรือว่าติดตามรับข้อมูลก่อนใครได้นะครับโดยที่กดไปที่เรื่องของติดตามก็ได้นะครับและอย่าลืมกดหัวใจให้ครับผมด้วยนะนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ